สวัสดีค่ะ พบกับมุ้ยบ้านสวนนิภาพรนะคะ วันนี้เรามาซื้อลูกกบนะคะ เพื่อที่จะไปเลี้ยงนะคะ ก็เลยว่าขอเข้ามาดูข้างในแล้วก็มาดูบ่อพี่เขาอยู่ข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นลูกกบทางเส้นที่จะไปเส้นนครธาตุพนมนะคะ ตัวนี้ เราก็เลยมาดูบ่อกบพี่เขานะคะ
มันอยู่นอกได้ดิ มันอยู่นอกได้นี่แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
โอ้ยเจ้านี่มันยังอยู่นอกอยู่แม่มันอยู่ดิแม่
อ๋อเราก็บริเฮ็ดเลยเฮ้ยเราเฮ็ดกัน
อยู่นี่อันวะ
มึงมึงมึงใส่
นี่ ตัวนี้
พูนไปบักสุดๆปดแต่เป็นดำๆอยู่
เอ้า ปาด
โอ้ โอ้
โอ้โหย มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย ปาดโอ้โหเป็นจิ้มจิ้มอยู่เต้นเต้นเต้นนี่เต้น
ฮะ
ปาดตรงนี้มึงเนี่ยมึงเนี่ย
ลายเห็นแล้ว
อือหือ
เห็นแล้วลุก
ลาเห็นแล้วบ่ลูก
เออ
ปาด
ข้างนอกมันก็มีน้ำ
อันนี้เราห่วงกันนี่มึงนี่มึงนี่ โอ้ย มึงนี่มึงนี่ เฮ้ย เขาปาด
อุ้ยแบบนี้ก็มี
ใส่ดูดิ
แบบนี้ก็มี
ระวังตกเด้อลูกเด้อ
แบบนี้ก็มี
อุ้ยบักไฟเพิ่นก็มีมึงเนี่ย บักไฟก็มี
อุ้ยมันมีหลายว่ะ
ระวังตกเด้อลูกเด้อ
อุ้ยตัวพุ่นตัวใหญ่ตัวพุ่น
ใช่
แม่ตัวใหญ่ก็มี นี่
โอ้แสดงว่าน้องนี่นะเขาจะเอาออกแล้วนี่
เจอแบบโตแล้ว แม่แม่แม่เนี่ยเนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่
ใส่ใส่ใส่
เฮ็ดจังซี่เด้อเฮียนเลย
เออนั่นไง
ตัวใหญ่ใช่ละ
ถือผามาเฮ็ดแน่นี่
เนี่ยใส่ อุ้ยดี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 เอ้
อันนี้ มันอยู่หัน
ยลูก
มันใหญ่ละ
ใส่ใส่
เนี่ย
ระวังตกเด้อ อ่าตัวมึงเนี่ย
แข่งงานนี่ ขอแข่งงานนี่
มึงเนี่ยมึงเนี่ย ดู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 ทุกคนทุกคนดูดู
บอกว่าตึกไปก็ตึกจะตึกนะแต่มันตึกบัวได้อย่าง
อือ
นักหนึ่ง แต่ขอตึกเป็นไงมันก็เห็นว่ะ
ปา ด โอ้ยอย่าไปเห็นของเพิ่นไหมนะ
เออ
เฮ้ย พี่มาบังก็เธอมาพี่ ว้าวตัว
เขาสอนเลยได้เมียนนี่
อือ ดูทุกคน เขามาซื้อลูกกบลูก
โอ้ย
ลูกอันนั้น
อ่ะเกือบฮะ
กบน้องเข้าเจ้านะคะก็เลย เขามาเบิง
เฮ้ย
มองเลี้ยงน้ำระวังตกเด้อ ดูดูดูทุกคนอ๋อตรงเลยพุ่น
โอ้ยมันยังเนาะเป็นหัวเป็นจีจีอยู่
พี่ว่าพี่ลูกเถอะเฮ้ย โอ้ยงูกินเขียดเฮ้ยโอ้เขียดกินเขียด เขียดกินเขียด
นี่กบตัวใหญ่
ใช่ลูก เขียดกินเขียดเฮ้ย
ว้าเด็กตัวใหญ่เหรอใช่
ใช่ล่ะ
ตัวใหญ่
ดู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  ดูดูมันกินกันนะคะนี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหม
ตอนจะไปใกล้ชามไหม
นั่นเห็นไหม ดูดูดูทุกคนเนาะ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่กว่าก็จะกินตัวเล็กกว่า นี่ เห็นไหมคะ คือมาวันนี้เรามาดู เรามาซื้อ มาบอกกบเขามาซื้อลูกอ๊อดจังสินะคะ เขาก็เลยขอมาเบิ่งทางในน้ำจังสิ สิ่งที่เราเห็นก็คือ กบตัวใหญ่ตัวที่แข็งแรงกว่าก็จะกินตัวที่เล็กกว่านะคะ เห็นไหมคะ ก็จะกินตัวที่เล็กกว่านี่นะคะ คือถ้า
อย่าไปเด้อมาแม่มาแม่
มันตัวใหญ่อะมันจะกินกันนะคะ
มาพี่
นี่นี่นี่ ทุกคนเห็นไหมคะ นั่นนั่นนั่นตัวนั้น ถ้านี่ อย่ามาอย่ามาอย่ามา บึ้งบึ้งบึ้ง ดูดูดูทุกคน ถ้ามันตัวใหญ่นะคะ มันจะกินตัวเล็กนี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมอย่าแลนเบิ้งสิเบิ้งนี่ พวกเนี้ยมันกินตัวเล็กอุ้ยหลุดไปแล้วอ่ะมันกินไม่สำเร็จเลยเรากวนมัน ป้า พวกเนี้ยเร็วๆอู้คือแข็งแท้
กูกระโดดมาผีบ่ได้ รู้มาต่อแถวกันเมื่อกี้ล่ะ
ป้าดดูมึงเร็วเลย ทุกคนทุกคนดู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 
โอ้ยมามามาฟังนี้
อือเออ คะ ป้า
โอ้ยแตน
ด ดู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 ทุกคน
โอ้ หาอยู่เดี๋ยวนี้
อือ เมียนเบิร์ดเลยแล้วอ่ะ อุ้ยอย่าไปสั่นของเพิ่นอุ้ยเบิ่งซื่อ มามามา ไปบังนั่งวี ดูดูดูทุกคน นี่เราก็ตกหนองน้ำดอกเว้ย มา ดงมันก็คักแล้วตัวดงกบก็คักตัวนี้ เพิ่นเฮ็ดเป็นไหนานะคะ ทำเฮ็ดเป็นไหนาให้มันอยู่ นี่มาสนนี่
ก็บ่มีกดจากมือวะ เด้
ใส่ใส่ คือแอบแอบ
อุ้ยหลายแล้ว
นี่เดี๋ยวละ
น้องเก่า
ลูกคอยตื่นเต้นมากเลย <laughs> มาทัศนศึกษานอก นอกสถานที่นะคะ อ๋อตัว มึงเน่ยายเตี้ย
โอ้
มึงเน่
ย
ป้าด ดูทุกคนโอ้โห
นี่
หมักหลายหนึ่งแหม
จะทำนี่ แต่ก็ดีแหละเดี๋ยว
ทุกคนทุกคนดูดู อันนี้กำลังเป็นตัวหน่อยๆนะ ป้าดตัว พุ่นนะ เตี้ยเอ้ยเตี้ยเบิ่งแน่พุ่น เบิ่ง อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
โอ้ย
โอ้ยตัวคนไหน
ป๊าด
พี่ อยู่ข้างๆพี่
เว้ยแม่หมูอยู่นี่ผลได้
แม่นบ่ลูก นี่ตัวใหญ่แล้วนะนี่เรามาดูบ่อตัวนี้ ตัวเล็กนี่เห็นไหม
ตัวใหญ่มันกระโดดจับหัวพอเข้าไป
ตัวเล็กนี่ ตัวไป
บ้องเลี้ยงอีกบ้างคือไทย
ทั้งนี้ก็โตนิดหน่อยก็มีแล้วเหรอเนี่ย
เอาหัวก็มาปล่อยจ้ะ
นี่ เออ แสดงว่าซุ่มได้เป็นขาเนี่ยมาปล่อยเนี่ย เออ
มามามา
ป้าป้าป้า
ใส่ลูก
มันสอนมาแล้วนะ
ดูดูดูทุกคน
กับใหญ่อยู่กี่
ใส่ลูก ไงบ่ โอ้
มันใหญ่กว่าหมูล่ะ
ส่วนทั้งนี้มึงเนี่ย เออตัวนี้ก็ตัวใหญ่แม่นความเล็กหน่อยว่าอีหลีวะ
นี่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 
ดูนะคะ
ไปถึงตัวนี้ได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่บ่ลูก
หายอยู่
โอ้ย
หาย
ใส่ลูก
อีหลีอันนี้
ใส่
นี่
โอ้ตัวใหญ่อีหลีตัวนี้ลูก
มันมุดเข้าไปแล้ว
ยังนี่มันอยู่ทางนอกนี่เด้เด้นี่ลูกนี่มันอยู่นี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 ่เห็นปะนี่เด้นี่ลูก
เอ้า อุ้ยตัวหน่อยก็ออกมา
นี่นี่ตัวนี้เด้นี่เด้นี่ ดงกบจะหีดตัวนี้ <laughs> มามองเลี้ยงกบก็มีแต่กบอีหลีตัว <laughs> ดูทุกคน ว้าตัว
จะได้มันทนหอนบ่ได้จะป้อยมัน
เออ
มันนอน
มันมันกินกันนะเฮ้ยมันก็ว่ามันจะกินกัน
ให้ไงก่อนได้
ป้ามาผ่านพวกเขา
อืมภายในก่อนกินหน่อยนะนะ
ได้
เออ
กินกันเองนะ
นี่ขอเลย
ไปออกไปไปนะพ่อ
ดูดู ดู
โอ้ยมันสีโต๊ะลง บักบอม
ดูดูโอ้ ตัว นี่
มันสีโต๊ะโต๊ะ
ทุกคน โอ้ย คักขนาดเลยค่ะ สุดยอด ก็คือจะมีท่อระบายน้ำออกมาเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นคะนาจังซี่หั้นนะ เฮ็ดเป็นคะนา แล้วเอากระชังนี่ เอาแยงเขานี่ มาใส่นะคะก็คือแล้วก็ปล่อยลงให้มันอยู่น้ำดินน้ำน้ำดินเลยค่ะนี่เห็นไหม มันก็บ่ได้โดดเอียงไปใส่มากมายนะคะ มันกระโดดไปแต่อยู่ในนี้ซื่อๆจังซี่นะคะ เห็นบ่คะ นี่นะคะ มันนี่กะ ทีนี้ ท่อระบายน้ำนะคะ